สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวที่ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2564 ตอนชาวเน็ตแห่กำจัดขยะด้วยการเผา หลังกรณีแอมมี่ บอททอมบู และทิวากรวิถีตนโดนจับอีกแล้ว จากกรณีเรื่องราวของ ไม่มีเทวดาหน้าไหนทั้งสิ้นบนโลกนี้มีแต่มนุษย์กินขี้ปี้นอนเหมือนกันเท่านั้น ส่งผลให้ชาวเน็ตออกมาแห่กำจัดเผาขยะในบ้านกันเป็นแถว ส่งผลให้แฮชแท็กกำจัดขยะดังทะลุโลกทวิตเตอร์ หลังแอมมี่เดอะบอททอมบูโดนรวบจากกรณีรูปถูกเผา อีกกรณีหนึ่งคือทิวากรวิถีตน หนุ่มวิศวกรจากขอนแก่น โดนจับอีกแล้วโดนบุกจับแต่เช้า ส่งผลให้แฮชแท็ก save ทิวากรทะลุเพดานอีกครั้ง เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์วันนี้ เกิดอะไรขึ้นเราจะไปดูกัน ทำไมถึงต้องมีการเผาขยะกันมากมายแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไร เผาในหลังแบบนี้ก็มี เผารูปที่ เป็นขยะเกะกะบ้านก็มีแบบนี้ เผาหลายแบบ บ้างก็เผาในครัวในถังแบบนี้ ระวังกันนะ ระวังด้วยฟืนไฟ ยังไงก็ต้องระวัง ปฏิทินเก่าๆไม่ได้ใช้ก็เอามาเผากันแบบนี้ เอ๊ะทำไมบางรายเอาพริกเอาเกลือมาจุดมาทำกันแบบนี้ด้วยแปลกจริงๆเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องใช้พริกใช้เกลือกันแบบนี้ โกรธแค้นอะไรกันนักกันหนา น่าสงสัย มันคืออะไรกัน โอ้ แต่จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าทำกันเยอะๆแบบนี้ ทั้งพริกทั้งเกลือ บางคนเล่นใช้ดิจิตอลใช้โปรแกรมเผาก็มี โอ้ไม่น่าเชื่อ วันนี้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วน่าแปลกว่า มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กันทีเดียว โอ้ช่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวช่างเหลือเชื่อ ที่น่าแปลกใจก็คือ ตอนนี้หลายที่ รีบเข็นรูปเก็บในที่ปลอดภัย <laughs> ฮ่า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 กลัวอะไรกันนักกันหนาเลยฮะ รีบเข็นไปเก็บเลย ไหนบอกว่า รูปไม่ไหม้ไฟแล้วฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าธนาคารต่างๆรีบเข็นกลัวมันไหม้ไฟเองฮ่า ชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าวบอกว่าไหนบอกไม่ไหม้ไงกูเห็นควันฟุ้งเชียว โอ้ มีคนให้ความคิดเห็นว่าเผารูปสถานที่ราชการแค่รูปเสียหายแต่ไม่ได้ทำให้คนตายจริงที่สุดเลย กรณีของแอมมี่บอททอมบู มีคนให้ความคิดเห็นอีกว่า คืองงนะ ถ้ามันเป็นขยะในห้องเราเพราะเราคุมโทนห้องเราก็เลยคิดว่ามันไม่มีค่า แต่ทำไมเราถึงมองว่าเป็นขยะในห้องไม่ได้ก็เราคุมโทนนี่ รูปนี้มันไม่เข้ากับห้องเราเราก็ต้องเก็บงงกับคนบางกลุ่ม ที่บ้านผมเต็มเลยจะรับไปเผาไหม ไม่เอาเป็นเสนียด <laughs> เขาเรียกว่าขยะของแผ่นดิน เผาในบ้านตัวเองเป็นมลพิษนะเอาไปเผาไกลๆบ้านแค่ฝุ่นฟุ้งในบ้านจะเป็นอัปมงคลจริงด้วย กรณีของแอมมี่เดอะบอททอมบูมีคนบอกว่าเอาแฟร์ๆก็แล้วกันนะ ไม่ต้องโกงกันตรงไปตรงมา แอมมี่เผารูปกษัตริย์วชิราลงกรณรัชกาลที่10ก็เอาแบบนี้กษัตริย์วชิราลงกรณ์ก็เผารูปแอมมี่แล้วก็หายกันละกัน <laughs> เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่วันนี้เป็นกระแสไวรัลคือเรื่องของ #Save ทิวากร ทิวากรวิถีตนหนุ่มวิศวะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คนที่เป็นเรื่องฮือฮาและเกรียวกราวตั้งแต่ปีก่อน หลังจากเขาสวมเสื้อ ที่สกรีนเองว่าเราหมดสถาบันกษัตริย์แล้ว เอ๊ะมันผิดตรงไหน เรื่องผ่านมา1 ปีวันนี้ทิวากรวิถีทนถูกตำรวจฝ่าย 20 นายบุกจับกุมตัวแต่เช้าไปที่สภ.เมืองขอนแก่น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยถูกจับเข้าโรงพยาบาลจิตเวชไปแล้ว 14 วัน เพียงเพราะใส่เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้ว การหมดศรัทธาไม่ใช่อาชญากรรมแต่ทำไมเขาต้องถูกจับ ช่วยกันติดแฮชแท็ก #Save ทิวากรเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขา และเมื่อเช้านี้แฮชแท็กนี้ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทีเดียว แต่ในที่สุด ศาลขอนแก่นก็ปล่อยตัวทิวากรชั่วคราวให้ประกันตัว ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคม 63 มีเหตุการณ์ประหลาด ทิวากรโพสต์ว่าจิตแพทย์และกรมน.มาหาเขาที่บ้านและเขาก็หายตัวไป เมื่อไปตามตัวต่อไปไปพบที่โรงพยาบาลจิตเวช ครั้งนั้นพริษฐ์และสมยศเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ไปเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวทิวากรวิถีตนจากโรงพยาบาล ซึ่งได้รับการปล่อยตัวหลังถูกกักขังอยู่ 14 วัน เรื่องราวเช้าวันนี้สื่อต่างๆได้ลงข่าว เราจะไปดูกันที่สื่อหลักอย่างประชาชาติว่าเสนอข่าวไว้อย่างไร เจ้าหน้าที่บุกจับทิวากรวิถีตนส่งตัวไปสภ.ท่าพระขอนแก่น เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อเวลา 11:04 น.ว่า รายงานข่าวเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่บุกจับตัวนายทิวากรวิถีตนชาวจังหวัดขอนแก่นผู้ใส่เสื้อเราหมดศรัทธาโดยได้คุมตัวไปที่สภ.เมืองท่าพระขอนแก่น อย่างไรก็ตามนายทิวากรวิถีตนเป็นที่รู้จักครั้งแรกจากการรายงานของเว็บไซต์ประชาไทย เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าทิวากรวิถีตนโพสต์ภาพตนเองใส่เสื้อสกรีนคำว่าเราหมดศรัทธาและใช้ภาพดังกล่าวเป็นภาพโปรไฟล์ โดยโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย และหลังจากนั้นทิวากรถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่บังคับรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น ต่อมาได้รับการปล่อยตัวหลังจากมีการกดดันของนักศึกษานักเคลื่อนไหว และนักสิทธิมนุษยชน ทิวากรวิถีตนเคยโพสต์ ก่อนหน้าที่จะถูกจับกุมไปไม่นานว่า นอกจากผมแล้วคนนี้คือคนที่สองที่ใส่เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วเขาใส่ไปร้านเหล้า แต่ผมไม่ได้ถามรายละเอียดว่าร้านเหล้านั้นอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรเจ้าตัวบอกกับผมว่าไม่มีใครมาด่ามาว่าเขาเลย ดูเหมือนหลายคนจะชอบเสื้อตัวนี้ด้วยซ้ำไป มีบางคนวงเล็บถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2คนเท่านั้นที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อความบนเสื้อดังกล่าว วันนี้เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วกำลังกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดเวลา 14:19 น.ศาลจังหวัดขอนแก่นอนุญาตให้ประกันตัวทิวากรวิถีตนด้วยหลักทรัพย์ 150,000 บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไขในการประกันตัว ขณะนี้รอการปล่อยตัวจากเรือนจำ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้2แฮชแท็ก แฮชแท็ก save ทิวากรและแฮชแท็กเผาขยะ อยู่ๆทำไมประชาชน ลุกขึ้นมากำจัดขยะ ในบ้านของตนทำการเผาอย่างพร้อมเพรียงกัน หลังกรณีแอมมี่บอททบูถูกจับ และทิวากรวิถีตน คนขอนแก่น ถูกตำรวจบุกจับวันนี้จากกรณีใส่เสื้อเราหมดสถาบันกษัตริย์แล้ว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์และส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ออกไปสู่ ประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศไทย วันนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข่าวสารข้อมูลทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้เพียง 5-10 ล้านคน ขณะที่ประชากรชาวไทย 67 ล้าน 60 ล้านคนอยู่นอกขอบข่ายนี้ ดังนั้นการที่จะทำให้ประชาชน 60 ล้านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้การส่งต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปสู่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือห่วงโซ่ต่อที่สำคัญด้านข้อมูลข่าวสาร การจะเปลี่ยนแปลงสังคมระดับรากฐานได้อย่างแท้จริง ข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยต้องลงไปเบิกเนตรประชาชน ข้อมูลข้อเท็จจริงจะทำให้ประชาชน ตาสว่าง และเห็นความสำคัญของการลุกขึ้นสู้ วันนี้การส่งต่อข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และอันหนึ่ง เนื่องจาก เพจนี้ ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร คลิปมากกว่า 1,700 คลิปของเพจนี้ สามารถทำได้โดยการเปลี่ยน location ในระบบ YouTube ด้วยการที่ เปิดไปหน้า YouTube กดไปที่รูปวงกลมสีส้มด้านมุมขวาตามลูกศร นั่นคือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 เลื่อนไปหาคำว่าตั้งค่าแล้วกดเข้าไป ขั้นที่ 3 เลื่อนไปหาคำว่า General หรือทั่วไปกดตรงนั้น ขั้นที่ 4 หาคำว่าที่ตั้งประเทศหรือ Location กดตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้ายเลือกประเทศที่ท่านคิดว่าท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส เลือกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อาจจะบอกอย่างเข้มข้นเช่นฝรั่งเศส ประเทศที่ตัดคอพระเจ้าแผ่นดินทิ้งในสมัย 232 ปีที่แล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่กดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์แล้วไม่พบข้อมูลใดๆ เนื่องจากท่านอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ต้องตกใจ มีคำแนะนำให้ ใช้คำค้นว่า แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นคลิปล่าสุด 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับฟังรับชมนับ 10 ชั่วโมง และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถทำได้2อย่าง อย่างที่1 สนับสนุนสติ๊กเกอร์ เมื่อเวลามีไลฟ์สดทุกค่ำคืน เวลาประมาณ 21:30 น.เป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบไลฟ์สด ท่านสามารถสนับสนุนสติ๊กเกอร์ที่มุมขวาด้านล่างตามนี้กดเข้าไปแล้วเลือก ตามที่ท่านต้องการสนับสนุน วิธีการที่2 เลือกสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่มแบบนี้ ท่านสามารถกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท จากเส้นทางสู่ประเทศประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกได้ประชาธิปไตยมาด้วยเพียงการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนกราบไหว้ ทุกประเทศล้วนแต่มาด้วยการเรียกร้องและต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของเราวีรชนของชาติ ดังนั้น เพื่ออนาคตของท่านของลูกของหลานในอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้อย่างเด็ดเดี่ยวด้วยสันติวิธีเท่านั้น สองเท้าต้องก้าวออกมา สองมือต้องชูขึ้น
หา เธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ